นี่อะไรนะ มาร้านโกเบนจอดรถตรงเนี้ยถ้าเห็นโรงเจนี้ก็จอดรถตรงข้าม นี่จอดรถตรงนี้ หา ถึงแล้ว แถวยาวไหม ร้านขนมปังปิ้ง นี่เรากำลังเดินมาที่ร้านโกเบน ไม่ยาวแล้วเธอ แถวยาวไหมหนึ่งกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่เยอะเท่าไหร่ อันแน่ อะไรอ่ะ
ลูกชิ้นปลาของที่ร้าน
เหรอ
ก็เลยเขาเอามา ถามเมื่อกี้ว่าเอาเปล่าไม่ถาม
แล้ว อะไรเป็นอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ต้มเลือดหมู
อันไหน
อันนี้ต้มเลือดหมูเพราะว่ามีเลือดหมูอยู่
อันนี้คือข้าวต้มแห้ง
โอ้ยเลือดก้อนเบ้อเริ่มเลยข้าวต้มแห้งก็มีน้ำซุปแยกมา
แล้วก็น้ำซุป
แล้วก็นี่ก๋วยจั๊บ
อันนี้แบบกองทัพตะเกียบ
กองทัพตะเกียบ
คือก๋วยจั๊บใช่ไหมอันนี้คือก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ อร่อยมาก
ฮะ
น้ำซุปอร่อย
อะไรอ่ะ
มีกระเทียมเจียวคลุกนะ
เฮ้ย เขาบอกว่าเขาใช้กระเทียมเจียววันหนึ่งเยอะมากแล้วก็ดังกระเทียมเจียว
อืม โอ้ยเลือดก้อนเบ้อเริ่มเลยดูดิ
อืมเธอชิไหนอ่ะ
ชิมนี้ก่อน
เออเธอกินมันนี้
ตอนคลุกแบบกระเทียมเจียวผสมนะ อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
อืมมันหอมอ่ะ
เหมือนกับอันนี้ไหมน้ำซุปอันเนี้ย อันเล็กของข้าวต้มแห้ง
อันนี้แบบไม่มีกระเทียมเจียว
อ๋อ เหมือนกันไหมเหมือนกันอ่ะ
กันเหมือนกัน ร้านเนี้ย
อันนี้คือ
อันนี้มีหมูกรอบหนึ่งชิ้น
อือฮึมีอะไรอีก
เนี่ยหมูกรอบ
แล้วก็มี เหมือนกันปะ
เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยอ่ะร้านเนี้ย ในนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็มีเครื่องในนะ อันนี้อะไรไม่รู้หัวใจปะ
เครื่องในคืออะไรอ่ะ
เหมือนหัวใจ
ตับหรือหัวใจหัวใจ
หัวใจ อันนี้กระเพาะ
กระเพาะ
แล้วก็มีหมูกรอบ
หมูกรอบ
มีตับ
ตับ
แล้วก็ไส้
อ๋อแล้วก็หมูก้อน
แล้วก็หมูสับ อ่ะ
ก้อนอันเนี้ย
มีกระเทียมเจียวนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนี้มีหมูสับ
อือหือ
แล้วก็มีตับ มีหัวใจ มีกระเพาะ มีหมูกรอบ มีเลือด
อืม
เออไส้แล้วก็มีใบไม้ตำลึง
สรุปแล้วเหมือนกันคืออะไรใบนั่นบ้างใบตำลึง
ใบตำลึง ใบอะไรอ่ะใช่ป่ะไม่ใช่
ใช่ ใบอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ใบตำลึงป่ะใช่เหรอเออจริงด้วย
ใช่ ใช่ใบตำลึงมันใบใหญ่
ใบตำลึงนี่ไง
อือฮึ
กลางด้วยเนาะ
ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันแต่ไม่มีใบตำลึงเป็น
เออเครื่องในจะมีหลักๆไหม สี่อย่าง
ตับหัวใจ
ตับหัวใจไส้กระเพาะ
ไส้กระเพาะหมูก้อน
อืม
อันนี้เราสั่งธรรมดาหมดเลยเนาะ
อืม
ไม่ได้สั่งจัมโบ้
อร่อยอร่อยกินกิน
เราเขาว่าควรจะชิมหมูกรอบก่อน
ชิมเลยอะไรก็ได้
อันนั้นก็มีหมูกรอบใช่ไหม
มีอ่ะ
เราชิมหมูกรอบก่อนนะ
เดี๋ยวมันไม่กรอบฮะ
ใช่
ชิมด้วย อืม โหย หมูกรอบอร่อยมาก หอม
มันกรอบเหมือนกินหมูย่างไอ้นั่นน่ะ
หอมแล้วก็นุ่มอ่ะ
เหมือนหมูย่างตังแต่ว่าไม่หวานอ่ะ
อืม
อืม
หอมและนุ่ม
อืม กลิ่นหอมหมูอ่ะ
หอมเลยแหละอร่อยเลย
ชอบอ่ะเดี๋ย
ชอบน้ำ
โอเค ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ขอไปกินก่อนดีกว่า ร้านนี้เขาได้bib gourmand 2 ปีเนี่ย
2019 2020 มิชลิน
2020 อือฮึอ่ะดูบรรยากาศในร้าน อันนี้คือข้าวต้มแห้ง คลุกเลยก็ได้
คลุกคือ
รวมกันเลยเพราะมันข้าวต้มแห้งใช่ไหม พี่
กระเทียมเจียวเยอะดี
เขาลืมนักไหนหนาว่าต้องมากิน ลองชิมข้าวสิจริงๆแล้วมันมีม้ามด้วยนี่เนี่ยเออเห็นไหมมีม้ามด้วย
บางอันไม่มีนี่
นี่ไงมีเนี่ยม้าม
อันนี้มีจานนี้มีเหรอไหน นี่หัวใจ
อ๋อเหรอแต่อันนั้นมีม้ามก็
อืม ชิมข้าว
กินข้าวด้วย
กลิ่นเหมือนข้าวมัน
ข้าวมันรสชาติไหม
เค็มๆ
เหรอ เข้ากันไหม
อืม
ลองดูดิว่าหมูสับเป็นจังไหน หมูสับเป็นยังไงบ้าง
อืม เนื้อหมูเยอะแล้วก็ไม่มันแล้วก็ หอมกลิ่นพริกไทย หวานหวานหน่อย
เหมือน เหมือนหมูเด้งป่ะ
ไม่เชิงอ่ะอร่อยกว่า เยอะเลย
อ๋อ
เนี่ยเนื้อหมูทั้งนั้นเลยดูดิ
อ๋อ
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
ใช่
สรุปชอบอะไรสุด เราชอบหมูกรอบสุด
ชอบหมูสับ กับกระเพาะ
อืม อ่าฮะ